เทวเมสุตังเอกังสม,มยังพระขาวาพาราณสิยังวิหารติอิสิปเตนะมิคทาเยตตระโขพระขาวาปัญจวคีเยพิกุอามันเตสิเทวเมพิขเวอันตาบุพชิตเตนะนเสวตพายโยจานังกาเมสุกามะสุลกิณาลักลิกานุโยโคหินูคัมโม โกุชานิโกอนารารโยอนัตถะสันหิโตโยจานังอัฏเกิละมะทานุโยโกทุกขูอนาริโยอนัตถะสันหิตโตเอเตเตภิกขเวกุโพอันเตอนุปักขามะมัชิมาปฏิปทาตถาคตเะอภิสัมพุทธาจักขุการียานักรารอุปสมายะอภิญายะ สัมโพธายะนิพานายะสังวัตติกะตามะจารสาพิเขเวมัชิมาปฏิปฏาทาตถาคเตนะอภิสัมโพธาจะขุรันจกขุกัรนียนะกะรณิอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัตคิโกมัคโคเสยทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมา,มากัสสปสัมมาวาจา สัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอะยังโขสาภิกขเวมัชิมาปฏิปาาทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธ,ธาจากขุกรณียะนะกรณีอุปสมายะอภิญญาญะสัมโพทายะนิพพานายังสังวัตติอิทางโขปานาพิขเวทุกขงังอริยสัจจาชาติปีทุกขาราชาปีทุกขามนานันปิทุกขงัง โสกะปิริเทวทุกขโมทะนุสปายาสาปีทุกขายาปิเยหิตสัมปโยโคโทุกโขปิเยหิตวิปโยโคโทุกขาทุกโขยามปีชังนาลภตติติปังตัมปีทุกขังสังขิตสังขิตตเ,เชสังขิตตนปะปัจจุธาปัจจุปาทานังขันธาทุกขาอีทางโขงปะนาภิกขเว ทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายางตันโอนูภาวิกานันทิราคะหะสหคา,าตาตัตตระตันตาราพินันทินีเสยทีทางกามตันหาเพราะวะ่ตันหาอภิวาตันหาอีทางโขงปะนะพิกขเวทุกขนิโรโทอริยสัจจัโยตัสสายเยว่ากันหายะเอสะ เ,เสะวิราคานิโรโทรจาโคปนิปตินิสโคมุตตาอนาลายโยอิทงองังโขปนาภิกขเวทุกขานิโรทัคขะมินีปฏิปทาอริยสจัจจงอายะมีวา่าอริโยอัทคิกโกมัคโศเสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมากัสโปสัมมาวาจาสัสมากัมมโตสัมมาอาชโวสัมมาวายามโม สัมมาสติสัมมาสมาทิิทังทุขัอริยสัจจังติเมพิกเวบุเพอานุสุตเตสุธรรมเมสุจักขุอุทัปทาที่นานังอุทัพปทาที่ปัญญาอุทัปทาที่วิชาอุทัพปทาที่อาโลโกอุทัปทาที่ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริเยันติเมพิกเวบุเพอานุสุตเตสุธรรมเมสุจักขุอุทัปทาที่นานังอุทัพปทาที่ปัญญาอุทัพปทาที่วิชาอุทัปทาที่อาโลโก อุทัปทาที่ตังโขปนิถังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมพิขเวบุเพอานนโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัพปทานที่นานังอุทัพปทานที่ปัญญาอุทัพปทาที่วิชาอุทธปทาที่อโลโกอุทัพปทาที่อิถังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมพิขเวบุเพอานนโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัพปทาที่นานังอุทัพปทานที่ปัญญาอุทปรปทาที่วิชาอุทัพปทาที่อโลโกอุทัพปทาที่ตังโขปนิถังทุกขัง ทุกทุกขังสมุทโยาโยริยสัจจังปะหาตามพันติเมพิกเวบุเพอนันสตเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปะธาที่นานังอุทปะธาที่ปัญญาอุทปะธาที่วิชาอุทปะธาที่อาโลโกอุทปะาที่ตังโขปนิถังทุกขาสมุทโยอริยสัจจังปะเห็นนันติเมพิกเวบุเพอนันสตเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปะธาที่นานัง อุทัปทาที่ปัญญาอุทัพปทาที่วิชาอุทัพปทาที่อโลโกอุทัพปทาที่อีทางทุกขานิโรธออริยสัจจันติเมพิกเวบุเพอานันเสตสุธรรมเมสุจักคุงอุทัปทาที่นานังอุทัพปทาที่ปัญญาอุทัพปทาที่วิชาอุทัพปทาที่อโลโกอุทัพปทาที่ตังโขปนิทางทุกขานิโรธออริยสัจจังสัชจิกาตามพันติเมพิฆเวบุเพอานันตสตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัพปทาที่นานังอุทัปทาที่ปัญญาอุทัปทาที่วิชา อุทัปทาที่อโลโกอุทัปทาที่ตังโขปานิถังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสจชิกะตันติเมพิกเวบุเพอานันโสุเตสุจากุงอุทัพทาที่นานังอุทัพทาที่ปัญญาอุทัปทาที่วิชาอุทัปทาที่อโลโกอุทัพทาที่ปฏิอถังทุกขานิโรขะมินีปฏิปัาอริยสัจจันติเมพิกเวบุเพอานันโสุเตสุธามีสุจากุ้งอุทัปทาที่นานังอุทัปทาที่ปัญญาอุทัปทาที่วิชา อุทัพทาทิอาโลโกอุทัทาทิตังโขปณิถังทุกขานิโรขะมิเีปฏิปทาอริยสัจจพาเวตามพันติเมพิขเวบุเพอานุสุตเตสุธรรมเมสุจักุงอุทัปทาทินานังอุทัปทาทิปัญญาอุทัปทาทิวิชาอุทัพทาทิอาโลโกอุทัพทาทิตังโขปาณิถังทุกขานิโรโทขมิเีปฏิปทาอริยสัจจพาวิตันติเมพิขเวบุเพอานุสุตเตสุธรรมเมสุจักุง อุทัปธาที่นานังอุทัพธาที่ปัญญาอุทัปธาที่วิชาอุทัปธาที่อาโลโกอุทัปธาที่อุทัปธาที่ยาวะกีวันจะมีพิเขาเวอิเมสุจตูสุอริยสัชเตสุเตวันติปรวัตถังทวาทัสการังยถาภูตังยานาทสนังนวิสุทสุทังอโหสิเนวะตวาหังพิเขาเวสเทวเกโลเก สมารกเกสุพรามาเกสัตสมมภพรามานิยาปัจชายะเทวามานุสายะอนุตารังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุโทโธปัจจัญญาสิงยะโตจักโเมพิขเวอิมมสุสตุสุอริยสัจจสุเอวันติปวัตปรวติวัตถังทวาทสาการังยะถาภูตังยานะทัศนังวิสุสุทงังอโหสิอาทาหังพิขเว สัทเทวเกโลเกสาสามารเกสุรมมกสสพรัมเกสัสมะนัพพรมมะนิยาปัจชายาเทวมนุสสายาอนุตตรังสัมมาโพธิงอภิสัมพุโทโธปัจเจยายสิงยานันจากปเนิปะนาะมีทัศนังอุทปะทาทิอุอะกุป,ปาวิมีวิมุตติอายันมันติชาตินาตถิธานิ ปุณภะโวติอิทธรมมโวจาภะคาวาอัตมานะปัจจวคียะพิขุภะควันโตภาสิตังอภินันถุงอิสมันนิจะปะนะเวยาการณีนัสมิงกัญยามานีอายะสมาโตโกธัญ,ญสะสวิราชาังตีตามลาลังธรรมะจักขุอุทปทาทียังกิจจิสมุทยาธรรม,มังสัพพันติง สัพันตังนิโรธธรรมมันติปวติเตจภวพสัพภะคาวตาธรรมะจักเกภุมมาเทวาสัทมนุสสาวสุงเอตัมภะคาวตาภาราณะสียังเอสิปเตนะปะเตเนวิกทายยอุตรังธรรมะจักกลางปวัตติตังอัปปวัตติยังสามณรนาวาพรหมนีนาวา,ทวาทเทวนาเทเวนะวามาเรนะวาภุม ภุมนาวาเกจิเกนจิวาโลกาสินติภูมานางเทวานางสัตธัทงสุตตาวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทธรรมนุสสาเวสุงจตุมหาราชิกานางเทวานางสัทวัทางสุตตาวาตาวะติงสาเทวาสัทธรรมนุสสาเวสุงตาตวะติงนางเทวานางสัตว์ทางสุตตาวายามะเทวาสัทมนุุสาเวสุงยามนางเทวานางสุตทางสุตตาวา สุตตะสุสิตาเทวทัตสมนุสาเวสุงตุสิตานางเทวานางสัตว์ทางสุตตวานิมารติตีเทวังสัทธมนุสาเวสุงนิมารติตีนางเทวานางสัตว์ทางสุตตวานิมรติตนางเทาตวาสวัตตีเทวังสัทธมนุสาเวสังสุตตะนิมาติตีวัสัตตมาวี สวัสดีนางเทวานางสัตวังสุตตวาพมัมมยิกาเทวาสุทธมนุษสาวสุงเอตัมพะขวันตาภารานสียังอิสิปเตปะตะเนมิขทายเยอุตนะอนุตารังธรรมมากาจางปะวัตติตังอปวัตติยังสามะนะสามะเนนะวามะเนนะวาเทเวนะวามารณนะวาพรามูนาวาเก นาจิโลวาโลกัสมินต,ติติอิติหาเตนะขะเนนะเตนะมะหูเตนะยาวาพัมมะโลกาสัทโทอภพักคันชิยายะจะทะัสะส,ะสะหัสสีโลกธาสังกัมปิตสัมปะกัมปิสัมปเวทิอปามานูจะโอลาโลโอภาโสโลเกสาปะ ปาตุระหูสีอักติกัมมันวะเทวนานังวาเทวานุภาวังอัถโหภาควาอุทานางังอุทานิอัญญาสิวะตะโกโกทันโยอาศิอาญาสิตาอาญาสิวตตาโพโกทันโยติอิหิทงังอายะสมาโตโกทันยสะอาญโกทันโยเตวะมะเตตวะนามังอาหูสีติ